สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับใครที่กำลังรอฮานอยวันนี้อยู่นะคะ ฮานอยประจำวันที่ 21 เดือน 11 2563 จากแอดเจฟองเบียร์พารวยนะคะ ฮานอยประจำวันที่ 21 เดือน 11 2563 วิ่งรูด 5 กับ 9 นะคะ ฟัน 5 นะคะ 50 57 53 90 97 96 ฟันขาด 51 กับ 58 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ แบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเจฟองเบียร์นะคะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ ทางช่องของเราจะมีแนวทางมาฝากทุกวันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ